สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมีLifeStyles ช่องสาระน่ารู้และความบันเทิง วันนี้จะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วโลกมาดูมาชม สวนพันไม้ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ มาดูมาชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ สวนรักไม้เป็นสวนพันไม้ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์นะคะ มีสาขาอยู่ห้าสาขา มีพันไม้อยู่ หลายร้อยชนิด จะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี มาดูมาชมกันค่ะ มาดูพันไม้กันเลยค่ะ มีพันไม้หลากหลายชนิดเลยค่ะ อันนี้สตาร์ไบต์ และนี่พันฟ้าใบตอง ซุมโตมา ซุมโตมาค่ะ สวยงามมากเลย นี่บอน อะโลคาเซียแบ็ค แบ็คเวนเวสแบ็คเวทค่ะอะโลคาเซียแบ็คเวทนะคะ แก้วสารพัดนึก และมีอีกหลายเลยค่ะ เราจะพาดูนะคะ ไม่ต้องแนะนำเราจะแนะนำแต่เฉพาะสิ่ง อันไหนที่สำคัญ และนี่ค่ะ อีเหนาค่ะ เงินหนาค่ะ สามพันห้าร้อยบาท สวยงามมาก สวนรักไม้อยู่ในจังหวัดสุรินทร์อยู่ถนนธนามิตร อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ มีห้าสาขา อันนี้เดหลีนะคะ กำลังออกดอกสวยงามมากเลยค่ะ ชุดเดหลีนี่เป็นช่อช่อละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ทางร้านก็ไม่แพง ราคายังจับต้องได้อยู่ อันนี้เป็นพืชตระกูลบอน อะโลคาเซียไฟเด
ก็มีอยู่คนเดียว
เราได้ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของสวนรักไม้นะคะ คุณตุ๊กตา ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้ถ่ายทำ วิดีโอให้กับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันนะคะ ขอบคุณทางร้านมากๆเลยนะคะ ที่เราได้มีโอกาสได้มาพา เอฟ ซี มาชม ไม้สวยๆ กันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ว่านหางจระเข้ มีตั้งแต่ราคา ยี่สิบบาทที่เราแตะต้องได้ถึง แพงที่สุด เรามีไฮไลท์พิเศษด้วยนะคะวันนี้ที่จะพาไปชม ต้นไม้ที่ราคาแพงที่สุด เราดูของถูกไปก่อนแล้วกัน อันนี้จะเป็นผักหวานป่า ที่เราปลูกไว้ใช้ทานยอดนะคะ มะพร้าว มาเกี้ย แล้วก็ สเลดเฮ้ย ใช่ไหม อันนี้ เขาเรียกอะไรนะ ฟ้าทลายโจร มีตั้งแต่ของกิน ไม้ประดับ ให้ดูได้ชม เรามาดูข้างในนะคะเราจะพาไปดูไฮไลท์ที่ สำคัญที่สุดในวันนี้นะคะ ให้ชมนะคะสวยงามมากสองฝั่งนี้เรา สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะให้ดู ไม่รู้ว่าเนื้อที่ประมาณกี่ไร่เราก็ยังไม่รู้ค่ะเพราะไม่ได้ถามเจ้าของร้านแกแต่ว่าดูไปแล้วมันสุดลูกหูลูกตามาก อันนี้เงินไหลมา ราคาแปดสิบห้าบาทแต่ต้องได้นะคะไม่แพงราคานี้ไม่แพง อันนี้จะเป็น แสงเงินแสงทอง อยู่ที่หกสิบห้าบาท พัฒนาเงิน ทุกบ้านปลูกแทบจะปลูกกันทุกบ้านนะคะเนี่ยราคาก็ไม่แพงอยู่สองร้อยห้าสิบบาทราคาก็จับต้องได้นะคะ มอนสเตล่าค่ะมามาเข้ามากลุ่มมอนสเตล่าแล้วนะคะ จะมีหลายพันธุ์ ก็ คุณนายวินสันเนาะเศรษฐีวินสันยักษ์ ใหญ่มากเลย แล้ว รอบต่อไปนี้เราจะไปดูของที่ยักษ์ยักษ์นะคะ จะเข้ามาดูดูต้นไม้ที่แพงที่สุดนะคะ ถึงหรือยังเนาะ หัวใจของไฮไลท์วันนี้นะคะ บอนกระดาษ เขียวค่ะ นี่บอนกระดาษเขียว บอนดำ ก็หลายอย่าง เนี่ยเรามาดูความ พิสดารของบอนนะคะ บอนลายหรือเปล่า นี้เราไม่รู้เพราะว่าเจ้าของร้านไม่ได้ติดชื่อไว้ ตากล้อง ถ่ายให้ดูนะคะสวยงามมากเลยค่ะ ใบ เป็นใบหูยาวๆแล้วก็ลำต้นก็จะลายค่ะ ไม่รู้ว่าอะไร อันนี้ก็เป็น ค่ะนี่แหละค่ะไฮไลท์ของวันนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี มาดูต้นไม้ที่แพงที่สุด คงจะแพงที่สุดในจังหวัดสุรินทร์นะคะที่เราได้ไปสืบตามมา กระดาษด่างค่ะต้นนี้อยากรู้ไหมคะว่าเท่าไหร่ อยากถ่ายรูปขอรูปหน่อยค่ะขอถ่ายรูปด้วยค่ะ ต้นนี้ทางร้านบอกว่าสี่แสนบาท โอ้ ค่ะ ฟังฟังใหม่นะคะฟังใหม่นะคะว่าต้นนี้ราคาเท่าไหร่ต้นนี้สี่แสนบาทค่ะ ป้าตะวันรัศมีได้ยินยังโอ้ตกใจมากเลยค่ะเนี่ยสี่แสนบาท ลายหมดทั้งต้นนะคะด่างหมดทั้งต้นเลยค่ะ ทั้งใบด่างก้านด่างหมดเลยค่ะ เรามีไฮไลท์ของงานวันนี้อยากให้ดูให้ชมว่าเราหาไม้ด่างมานานแล้วค่ะ ไม่มีอะไรที่จะสวยงามเท่าวันนี้เลยค่ะคุณชมใบมันนะขออนุญาต ขโมยนะคะขโมย ถ่ายรูปนะคะกลับไป สวยมากค่ะ ดูนะคะ ดูข้างข้างล่างด้วยค่ะข้างล่างด้วยข้างล่าง ข้างล่างก็ด่างลำต้นก็ด่างหมดเลยค่ะ เจ๊อยู่ข้างนอกวันนี้พอดีมีลูกค้ามาติดต่อนะคะ ก็มาติดต่อลูกค้าร้านนี้ก็จะเยอะ ให้เรามาทำคลิปวิดีโอค่ะ จ้ะ พอดีลูกค้ามา ดูสินค้านะคะ ก็เลยมา สวยงามมากเลย แล้วเราจะไปดู อลังการมาก จะไปดูที่แกทำไว้นะคะ มีทุกอย่างจริงๆสำหรับทางร้านที่นี่นะคะ อันนี้เป็น บ้านกระบอกบ้าน ที่ตัดค่ะ ตัด สวยมากเลยค่ะมาดูมาชมกัน
ม้าลาย
โอ้ ม้าลาย หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ม้าลายอันนี้ลูกชุบ เราบอกไม่ถูกนะคะเพราะเยอะมาก เยอะมากและก็อลังการมาก อันนี้โฟโลสามร้อยห้าสิบบาทราคาก็ยังแตะต้องได้อยู่นะคะ เมโลอันนี้ร้อยยี่สิบ กระบองเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาท กระบองทองร้อยยี่สิบบาท ดูกันนะคะ จะไปดูบอลกระดาษที่ทางร้านเพาะไว้นะคะที่แบ่งขายนะคะ มาดูกันค่ะ เนี่ย หน่วยสิบร้อยพันหนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะ ต้นนี้ค่ะ หนึ่งหมื่นแปดพันบาทค่ะ แม่พันสี่แสน แต่ต้นนี้หมื่นแปด อันนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะคะ ทางร้านไม่นี่ติดไว้อันนี้เงินไหลมาด่างขาว เงินไหลมาด่างขาว อันนี้ก็เงินไหลมานะคะ เนี่ย เดี๋ยวไปดูชื่อข้างหน้าดีกว่านะคะ ราคาต้นนี้แปดหมื่นห้าพันบาทค่ะ ค่ะต้นนี้ ไปดูชื่อ ชื่อไม่เห็นละ เดี๋ยวเราจะลงลงชื่อให้ดูทีหลังนะคะต้นนี้ เป็นเงินไหลมาให้ดูใบนะคะลวดลายของเงินไหลมาวันนี้ จะเป็นด่าง ลายอิฐค่ะ เนี่ย เนี่ย ต้นอะไรเราก็ไม่รู้นะคะแต่ว่าสวยงามมากเลย เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต ต้น ฟิโลมะละกอค่ะหนึ่งหมื่นห้าพันบาท อันนี้ฟิโลมะละกอนะคะ ฟิโลมะละกอหนึ่งห้าหนึ่งหมื่น เอ้ยสองหมื่นห้าพันบาท ฟิโล อันนี้ เงินไหลมาชมพู ก็ เราก็พาดู มานานแล้วค่ะ ก็ สวน ร้านสวนรักไม้นี้ไม่ได้จำหน่ายแต่เฉพาะ ไม่ได้จำหน่ายแต่เฉพาะพันไม้นะคะเรามีทุกอย่างตั้งแต่ดิน กระถางแล้วก็ทุกอย่างมีอุปกรณ์ในการ ปลูกต้นไม้ทุกชนิดนะคะ ถ้า เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้ๆก็สามารถ มาติดต่อซื้อขายในราคาย่อมเยานะคะ ก็เราทำคลิปก็มานานแล้วเนาะก็ขอฝากคลิป การชม ในวันนี้ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesของเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ